คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับรางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Thailand Quality Class Plus Innovation จากสำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติ สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ โดยมีศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์ ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รวมไปถึงผู้บริหารบุคลากรของมหาวิทยาลัย เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานพิธี มอบรางวัลคุณภาพแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ค่ะ โดยศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์ ศรีบัณฑิตมงคลนะคะ อธิการบดีมช.ก็ได้กล่าวถึงปัจจัยแห่งความสำเร็จในการนำเอาเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ มาใช้เป็นกลไกในการพัฒนาและขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จนได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะว่าก็ประกอบไปด้วยปัจจัยหลักๆ สี่ ประการด้วยกันค่ะ ด้านแรกนะคะก็เป็น leadership ความมุ่งมั่นของผู้บริหารระดับสูงที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นและร่วมกันกำหนดทิศทางเป้าหมายและแผนกลยุทธ์ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ค่ะ ด้านที่สองนะคะก็เป็นเรื่องของ engagement นะคะ การสื่อสารและสร้างความผูกพันกับทุกภาคส่วน ให้เห็นเป้าหมายร่วมกันว่ามีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่ออะไร และร่วมด้วยช่วยกันทำไปให้ถึงคุณค่านั้นนะคะ สำหรับด้านที่สามค่ะก็เป็น attitude การสร้างทัศนคติที่ดีให้แก่ผู้บริหารและบุคลากรทุกระดับ ในการเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงคุณภาพงาน ตลอดจนการกล้าคิดและกล้าทดลองทำในสิ่งใหม่ๆ และสำหรับด้านที่สี่ค่ะ deployment การถ่ายทอดลงสู่การปฏิบัติในทุกระดับนะคะ รวมถึงมีการติดตามประเมินผล แล้วก็นำผลการประเมินนั้นนะคะ มาปรับปรุงคุณภาพงานให้ดีขึ้น โดยไม่กลัวการล้มเหลวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ คณะกรรมการรางวัลคุณภาพแห่งชาติ ได้มีการกำหนดรางวัล Leadership Excellence Award มอบให้แก่ผู้บริหารสูงสุดขององค์กร ที่เป็นผู้ผลักดันให้องค์กรนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติไปใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ เกิดผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ จนได้รับรางวัล Thailand Quality Award หรือ Thailand Quality Class Plus เพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้บริหารที่ทำคุณประโยชน์อย่างยิ่ง ในการส่งเสริมองค์กรไทยให้มีความสามารถทัดเทียมนานาชาติ และยังให้ความสำคัญกับการเผยแพร่ความรู้ในฐานะต้นแบบองค์กรที่เป็นเลิศ ให้เกิดการขยายองค์ความรู้ไปสู่ภาคส่วนต่างๆ คณะกรรมการรางวัลคุณภาพแห่งชาติ จึงได้มีการพิจารณามอบรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ผู้บริหารขององค์กร ที่ได้รับรางวัล Thailand Quality Award และ Thailand Quality Class Plus ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบเอ็ด ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้รับการเชิดชูเกียรติ และรับมอบรางวัล Leadership Excellence Award ในงานพิธีมอบรางวัลคุณภาพแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้ด้วยนะคะ ในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะ เป็นที่น่ายินดีนะคะ ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้รับรางวัล Thailand Quality Class ที คิว ซี สองพันยี่สิบสาม ด้วย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุจินดา ศรีวัฒนะ คณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรเป็นผู้รับมอบรางวัล ซึ่งนับเป็นคณะที่สามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้รับรางวัลนี้ ต่อจากคณะพยาบาลศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์ค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast